รู้สึกว่ามันน่าสงสารมากกว่าคนน่ะมันบริสุทธิ์อ่ะช่วยมันเนี่ยเอาข้าวให้มันกินมื้อเดียวมันก็รู้จักบุญคุณละนะคะอย่างข้างถนนเนี่ยถ้าป้าเดินผ่านเห็นหมาเนี่ยป้าจะมีอาหารอยู่ตลอดเอาให้มันกินวันรุ่งขึ้นมันก็จะมารอตรงที่เดิมตรงที่มันได้กินนี่แหละเพราะมันจำได้ว่ามันเคยได้กิน นะแล้วมันก็จะซื่อสัตย์เหมือนที่เราเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ย ก็แรกๆเลยก็ไม่ได้อะไรนะคะแต่ได้ยินในเพื่อนใน Facebook หรือในพันทิปเขาพูดถึงกันว่า ที่เนี่ยคือเงินบริจาคน่ะไม่ค่อยพอว่าหมาแมวก็ลำบากส่วนตัวป้าสำรวยแกก็ป่วยหลายโรคสุขภาพแกก็ไม่ดีก็รู้สึกว่าอยากออกมาช่วยแกตรงนี้ หนึ่งเลยคือเรื่องจะมาหารายได้ช่วยเพิ่มก็คือการออกไปจัดบูธหรือว่าการทำสื่อเรื่อง Facebook ขึ้นมาเพื่อจะให้คนเห็นมากขึ้นคนบริจาคมากขึ้น เปิดเผยบัญชีตลอดจริงๆพวกนี้ค่ะนั้นน่ะเขาก็จะมั่นใจกับคนที่ทำมานานแล้วแล้วก็ โปร่งใส มากๆอ่ะ คนก็ยังบริจาคอยู่ ค่ะที่นี่ก็ยังลำบากอยู่มากนะคะต้องการทุกอย่างก็อยากให้ท่านทุก ท่านที่จะบริจาคมั่นใจได้ว่าบุญนี้ถึงหมาแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลค่ะ